ค่ะอันนี้นะคะ เรามาสัมภาษณ์เซเลบคนดังนะคะทำไมผิวถึงขาวขนาดนี้หนูใช้อะไรลูก
หนูใช้ครีมกันแดดของแม่
โอ้ยของแล้วครีมกันแดดของแม่นี่ชื่ออะไรคะ
น้องนะคะ
อ้า ใช้น้องนะคะ เด็กใช้ได้เหรอคะ เด็กใช้ได้ด้วยใช่ปะโอ
เลือกใช้ได้เหมือนกัน
้ อ๋อแพ้ไหมมีแพ้ไหม ไม่แพ้ด้วยโอ้
ทาปากอะ
แล้วชูครีมใช้ปะลูก
ใช้ค่ะ
อ๋อใช้เหมือนกันเหรอคะ ใช้อะไรคะ
ใช้ครีม
ใช้ครีมของใคร
ของแม่ค่ะ
ของแม่ ของแม่แล้วแม่ชื่ออะไร
ชื่อน้องนะคะ
น้องนะคะ โอ้แล้วใช้ดีไหมลูก
ใช้ดี
โอ้ใช้ดี โอ้ มีมีมี tester ไหม
มีค่ะ
<laughs> มีค่ะ อ๋อเอาละโอ้โหขาวขนาดนี้ โอ้ใช้นานไหมคะกว่าจะขาว
ไม่นานค่ะไม่นานค่ะ
อ้าว <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ ไปแล้วไปบายกล้องก่อน
บ๊ายบา
ค่ะ บอกบอกด้วยว่าฝากอุดหนุนของแม่ด้วยนะคะ
ย กลับมาดูของแม่ได้นะคะ
ค่ะ
ของแม่ด้วยนะคะ
โอเคได้ค่ะ